ถมแล้วก็ขุดพี่น้องขุดแล้วก็ถม
ครับ แต่พอผมคือกันตัว
ขุดแล้วก็ถมถมแล้วก็ขุด
อยู่หน้าให้กันตัวคนฟรีแต่ว่า
ว่าหัน ว่าหันมาถมเสมอกันแล้ว
คนฟรีบัดนี้ผมบ่ฟรีแล้วพอ
บัดนี้บัดขุดเสียเงินได้บัดถมก็เสียเงินได้ติ
เบิดกัน30,000กว่าบาทเนาะ
อันนี้เพิ่นถมแล้วเด้อพี่น้องนี่ เริ่มมาขุดใหม่ บ่ได้เลิกงานกันเลยพุ่น นั่งจู่กันอยู่
เอ๊ะ ไปทางไหนก็มีแต่ให้เขาเว้าหลาย
เซ็กเซ็กเซ็ก <laughs> ไผได้หลายก็มู ปลาซักบ่ได้หลายก็มู สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง
ไอ้น้องเท่าไหร่ไอ้น้อง30มาเลย30กับเที่ยวละ25ก่อนละไอ้
บ่นึกว่าเอามานึกว่ามันเดียวมาสองอันดินึกว่ามาขวดเดียวนึกมันสิคู่เขียวกันย้อนเดียวเอามาสองเอามาสอง
ตัวจด ใส่เกียร์ดึงยังมันก็บ่ขึ้นเลนมันอึดอ่ะ
ไถ
รถอันขึ้น
เกียร์ได้ก็บ่ขึ้นดอกมันหมื่น
ขึ้นดอยขึ้นหนามันมึน
มันหมื่นเกียร์ หนักๆให้ปลาสักมัน จัดหนักให้เราแต่บาทเอาดินได้บาทเราก็จัดหนักให้เราน้ำแน่ <laughs> จัดหนักแต่ใส่ดินบ่ติ
งานถ้อยมีบินเซน โอ้ถ้อยอยู่เนี่ย
เอารถแมคโครมาพี่เด้อพี่น้องกำลังยางกระเลิบกระเลิบบ่พุ่น กำลังมา จอดใช้จอดพี่บ่จอดบ่พี่บ่ โอเค
ที่แล้วเคยจอด
เอา วันนั้น
โอ้ยเมื่อ
ไผมันก็มู นี่พ่อยอด ไผมันก็มู
ครับ
ไผมันก็มู
เอาละดินมันก็มูได้งานถ้อย
โอ้โห
โอ้อะไรก็ได้งาน
เอาละดินงานหลายก็มู
เอาดินงานหลายงานถ้อยอยู่นี่ติ <laughs> ปากบ่อนติ
พี่เกียร์แต่จะเที่ยว
มาแล้วมาแล้วคุณกำลังกระลึบกระลึบมาถึง ย่างซ้อนไทยกันมาแล้ว เลย ได้ย่างซ้อนไทยซ้อนไทยกันมา เอามาจอดตรงนี้เลย จอดในบ่อเด้ มาทั้งสองคันเลย ตรงนี้เป็นถมเท่นึงอะเด้เป็นถมแล้วบัดนี้ ก็ได้เฮ็ดเป็นสาแล้วสิเฮ็ดสาน้ำพุก็ว่า แต่ว่างานยังอีกหลายพุ่น อีกประมาณเป็นร้อยก็เที่ยว ไปไหนลูกพี่ ไปไหนไปไหนไปจอดไหนเอาดีบ่ เออ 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 เอออ้าวมือเศร้าห่มเลยเนาะบาทนี่ มาถึงก็ พังทลายเลยเด้อ เดินมาสะกิดก็ล้มนะ อุ้มไปไหนลูกพี่ ปิดทางไว้บ่ เนี่ยท่านมันกำลังสู้กันอยู่ บ่สุกมาทั้งพี่แน่เนาะ นายสุกมาทั้งพี่นะ <laughs> ใครอีกคันนึงไม่มาบ่ มาไหมคันนึงมาไหม อีกคันนึงไม่มาบ่มีสองคันนะคันนึงไม่มา เอาไปไหนลูกพี่ เอาอุ้มไปไหนเจ้าอุ้มไปไหน <coughs> ไปอยู่ไป ออกรถต้นขี้เหล็ก มีหอมเท่าละวันนี้ กำลังไล่เที่ยวกัน อ๋อกินไปรวดเป็นหยัง บ่ได้กินน้ำมูเด้อดิ <laughs> กินเขาก็กินบาดเลิกงานตัวสิเป็นหยัง สูบยาพันล่ำอีกตั้งหากเลย กัญชามันเสรีไปแล้ว <coughs> โอ้ยบ่ได้กินน้ำเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่าไอซื่อ รถ1 2 3 4 5 6 7คันที่7ไปใส่บ่7 สองเขียว รถสีเขียวสองคันหาย เก็บไปเลยลูกพี่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะน้ำหดทางอีกเจ้ จะน้ำหดทางดีมื้ออื่น
มันพอดีแล้วข่อยบอกมันเอาทำนั่นล่ะ
ว่า คันเอาน้ำหดทางมื้ออื่นสิมาแต่เช้าอะนะ
โอ้ยลงมา
คันเอาน้ำหดทางมื้ออื่นสิมาแต่เช้าอะนะหดตอนใด
ลองไปนั่นก่อนมันก็ลอง
เก็บรถแล้วเด้อรถจอดนี่แต่รถ หกล้อเข้าบ้าน รถแมคโครจอดนี่ เอาใส่
ลงหน้าตาดัก
เดี๋ยวขั้นนั้นบ่มาอันบ่
ผมก็เซ็นแล้วมันมีเงินให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่างทอออก เอาวะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยว
<laughs> เว้าครับ ขอบคุณมาก
ไม่ยอดไม่ยอดไม่ยอด
ไม่เอาเด้อคันนั่นคันนั่นเอาเลยพูด
น้ำใสใจจริง
น้ำใสใจจริง
ของไอ้ข้อหกล้อดำ ทีมงาน จวดจ้างดิ
ทีมงานสายจวดนะ
เย็นมาต้องน้ำเมา
เย็นมาต้องน้ำใสใจจริงต้องให้กัน
มารีสอร์ท
บ่มาแต่ขั้นบ่ขึ้นมาติ
แล้วมันน้อยใจที่มันยางลงสาแล้วมันบ่มา
ฮะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆๆมันสิได้เปิดขวดไหม
เลี้ยงตักสองขั้นเหรอเนาะ
ก็ว่ามันนั้นก็ว่ามันเกิน500เพิ่นครบหลายตรงไหน หัวที่เก็บไว้ไหมบ่เก่งบุ้งพี่
เก่งแล้วเรื่องที่อาร์ตบดบัดนี้สเปียหน้าไปบ่อีกด้วย
บ่อน แปลงใด ฮะ
เหมา120,000ก็ไปไหมส่วนมากแล้วเหมา120,000
อายุบ่นั่น13,000
ตี400บ่เกิน400เนาะ
เนี่ย13,000คือประกันนั่นสารพงนี่บ่เป็นค่าเด้
เอาขึ้นลิ้นนำเถอะ
สามวัน
คือลิ้นเลงแท้ติ มันสิได้เปิดขวดสองวันยังดอก
หลังบ้าน
มาพี่น้องมาจวดน้ำกัน น้ำทีมงานเพิ่น ได้สายจวดเตี๋ยวเขียวๆนั่นเตี๋ยวเขียวใส่หมวกนั่น
ต่อไปเป็นของเขาเบิดหมดที่มัน
ไปลิ้นไหนผู้เฒ่า ขวดไงบ่มี ขวดสอง
มันก็ราคาเดียวกันว่าแม่นว่าสองขวดซ้ำขวดนี้ขวดหนึ่ง
พอแล้วครับขวดไง
ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ 110 ติ
ขวดใหญ่ขวดเดียว
ฮะ ขวดใหญ่ 120 เห็นบ่
ขวดน้อย 70 บาท 140 ไปแล้ว
โอ้ มันแพง มันแพงกว่าตัวนี้
ไม่ว่าลมแห้งๆ อย่าติดลมอีก
ปลาสักต้องเอากลางเว็นพร้อมเด้อ ปลาสักนั่น มันจังสิแห้ง
เดี๋ยว
เอาทุกขวดเด้อ เปิดขวดไหนก็เอาขวดนั้นเด้อ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวทีมงานคุยกันก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่กับทีมงานบอลลูน
พวกอ้าอยู่กินเหรอ
งานเหมาเหมา หน้างานค่ำมา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ